สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้พากัน พากันมา
พี่ติ๊กตื่นเต้นหลายเห็ดเผิ้งทามพี่น้อง
พามาขุดสมุนไพรแต่ได้ได้เห็ดพี่น้อง เห็ดตับเต่าจ้า หรือว่าเห็ดผึ้งทามจ้า
เห็ดตับเห็ดเผิงทาม โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่ติ๊กเนาะ
จ้า
พี่ติ๊กเอาดอกไงเอาดอกง่ายก่อน
ครั้งแรกในชีวิตได้เห็ดตับเต่าคุณนู่นแหละพี่น้อง
เอาดอกไง เอาดอกง่ายก่อนนี่นะ
มาขุดสมุนไพรด้วยนี่
เออเอาสมุนไพรใส่ถุงไว้
เห็ดตับเต่าสวยสวย
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจมาเด้อนี่ ก็คืออันเคยเห็นสาวเซเว่นเพิ่นมาหานะเขาก็เลยมาเบิ่งซื่อๆบ่เคยหาครั้งแรกในชีวิตในการหาเห็ดอันนี้
จ้า เจอเห็ดพี่น้องกระตากับบ่มีใส่
กระต้าเขาไม่ได้เอามา
เอาดอกใหญ่ก็เป็นหยัง
เอาดอกง่ายก่อนจ้ะ
บ่มีผ้าพี่น้อง
โอ้โหอันยังกับบ่มีเด้อนี่
บ่มีมีดจักอย่าง
เอาเสียมงัดเอา
เอาเสียมเอาเลยจ้า
เอามือก็ได้แม่ อันนี้ดอกง่ายสุดเลยเด้อจ้ะ อันเอาเครือใหม่ออกนะ มันสิขาด อันนี้ดอกง่ายสุดเลยเด้อจ้ะอันนี้พี่ติ๊กเห็นเด้อ ส่วนดอกน้อยอัน
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถา
ส่วน ส่วนดอกน้อยคุณหมอเห็นจ้ะ
อ้าวพี่น้องเปิงเซิงอยู่
ว่าจิว่ากันย่างมาเบิ่งเล่นๆซื่อๆได้นี่
อ้าวเบิ่งดูล่ะ
โอ้โห
งามเด้อพุ่นล่ะอ้ายเหลืองงามงาม
โอ้ ย ดีใจเด้ มาพี่ติ๊ก ขอเก็บน้ำเด้อดอกหนึ่งเด้อ
จ้า
ขอเก็บในเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยเก็บจักเทื่อเทื่อแรกในชีวิตอีหลี
เอาใส่หยังละหมวกขึ้นหน่อยเถอะล่ะ
เอาหมวกเอาหมวกหนูบ่
อ้ายงามๆพี่น้อง
อ่อนๆเลยจ้าอีกสองดอกแบบนี้
เอาใส่หยังบ่มีบอนใส่แบบนี้
เอาใส่หมวกคอยก็ได้
เอาใส่หมวกเอาพี่น้องบ่มีอันใส่ไปมาขุด มาขุดสมุนไพรปัดใดอันนี้
หมวกหากันซื้อ <laughs> หมานหมานเอามาใส่เห็ด
อ้าวคือดะ
โอ้โหสองดอกเด้อนั่น
มันจุ่มขึ้นเด้อ
จุ่มนี้มีสามดอก หาบ่ได้ยากเด้อถ้าเราส่องเบิ่งดีๆเนาะพี่ติ๊กเนาะ
จ้า
สีมันกลมกลืนขนาด
พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย
สวยงามเด้อ
เห็นผู้ชายอัพรูปคือรูปขึ้นเฟซก็เลยคือเอ้ามันคือออกรอบสองเพราะมันเคยออกแล้วรอบหนึ่งเนาะ
ผู้ชายบ้านไหนคือเลิศแท้
ผู้ชายอยู่ท่าอุเทน
บ่
เออเลยคิดว่าโอ๊ยจังไดบ้านเฮาก็ต้องออกญี่ปุ่นก็ออก
ใส่บ้านแสกบ่ได้อันโพดบ่
บ่บ่มีค่ะ
แต่ก็
โอ้ยดีใจเด้อ
เลิศพี่น้องมาดูล่ะ
ตอนนี้ก็ได้แกงหนึ่งแล้ว
จ้าเห็ดตับเต่าจ้าพี่น้อง
แต่กระเทยมีคำว่าพอบ่
หาอีกจ้า
<laughs> โอ้ยครั้งแรกในชีวิต
มาขุดหากปลาไหลเผือกพี่น้องบ่ได้เตรียมหยังมาเด้อใส่หมวกกันเลยจ้า
ถือเอาพี่ติ๊กเจ้า ถือถือหมวกด้วยเจ้าเด้อ หาบ่ได้ยากเด้พี่น้องตั้งโคโลอยู่แต่สีมันหากอยากเบิ่งยากซื่อๆ
อ้ายหาปลาไหลเผือกข่อยเฮีย
อย่าถิ่มเด้ส่งลูกค้าเด้
ใส่เอาใส่กระเป๋าให้นะ
ส่งลูกค้าได้แม่เนี่ย ไป
มันมีอีกบ่ล่ะ
มีต้องมี เอาคุยเอาคุย
อยู่บ่ดีบ่ตึกกระดุงเนาะ
จะได้ กระเทยคือพ่อของดีสันมื้อนี่ อ๋อย
หาเบิ่งอีกก็เด้อ
คักเด้อม่วนเด้อพี่ติ๊กเพิ่นว่าโอ๊ยฉันบ่มักหาเห็ดฉันยอมถ้าหาเห็ด
สาลายเนาะ
<laughs>
สาลายกับเห็ดเนาะ
คือหม่นนั่นแหละ
จะมีอีกอยู่บ่
แต่จะย่างมาทางหลังไหมเนาะ
จ้า
อ้ายเออเออเออ บ่คิดว่าสิพบสิพ้อ
เกลือใหม่งามๆเด้อ
โอ๊ยตกใจเบิดนึกว่าเห็ด
อ้าย
ใส
คุณเด้อ้าย
ดอกใหญ่บ่
ดอกไงค่ะ
ใส ใสพี่ติ๊กขอคือบ่เห็น
คุณเด้คุณเด้คุณเด้อ้ายคุณเด้อ้าย
อ๋อ
ดอกเริ่มเทิมพี่น้อง
<laughs>
ดอกบางไงจ้า
อ้ายพี่ติ๊กจะคือตาดีแท้ ปานนั้นว่าบ่มักหาเห็ด
มันหายากเนาะ
ยากบ่บัดท่านี้โคโลอยู่
พี่น้อง
แต่พี่ติ๊กเบิ่งดู
กูดาว
โอ้ยอันนี้ก็ใหญ่อยู่เด้อ
โอ้ย บานเพอเบอร์อยู่เด้อ
เฮ็ดจั่งใดเราก็บ่มีแนวใส่
บานเพอเบอร์อยู่เลิศเลิศ
จะได้โทรหาสาวหมดให้สาวหมดมาหาอีกรอบ
อ่ะอ่ะหาอีกรอบ หาอีกหาอีก
จะให้สาวหมดมาซ้ำท้ายเนาะ
จ้า
อ่ะย่างก่อนย่างก่อน ไปก่อน
มันจะมีอีกบ่ล่ะเฮ้ย
เพราะว่าอันคุณหมอเซาเฮ็ดส่องหาเห็ดแล้วนะ เลยให้พี่ติ๊กหาซะ
เอาเห็ดอันนั้น
บ่แม่นบ่แม่นลิ้นจือ เอาคุยพี่ติ๊กใส่เบิ่งดู อ้ายขอสะออน
ใส่หมวกกันเลยพี่น้องเลยบ่มีแนวใส่
ขอสะออนครับ ย่างเข้ามาคือแบบในความคิดเปอร์เซ็นต์ที่สิพ้อคือแบบ สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละจากร้อย เห็นสาวเซเพิ่นหาหั้นนะแต่บ่รู้ว่าป่าใดเด้เดามาก
เรากำลังเคลียร์ไม้นะคะ
เดี๋ยวพี่ติ๊กเบิ่งซ้ายมือก่อน เออ เบิ่งคักๆก่อนเด้อ
ไม่บอก
บ่บ่มีแต่ทางหน้า
ดูทางบอก
บ่เพิ่งสิมาทางหลังแล้วบาดบาดบาดมาทางออกอ้อมข้าง
จ้า มันจะไปทางไหนนี่บ่เฮ้ย
บ่บ่บ่มันรกโพด
มันหกโพดพี่น้อง มันหกโพด
ขนาดมาหิมน้ำแล้ว
ที่ชุ่มชื่นครับพี่น้อง ที่น้ำท่วม
เนี่ยเขาเรียกว่าทามของแท้ อธิบายปลาทามดู
มันเป็นปลาทามจ้ะ
ปลาทามคือปลาจั่งใด
ปลาน้ำท่วมจ้ะ ปลาที่น้ำท่วมถึงน้ำท่วมขังจ้ะ เบิ่งน้ำเหงาไหมพี่น้อง บ่มี
มาใส่ เออ
มีบ่
ครั้งแรกในชีวิตในการหาเห็ดผึ้งทาม หรือว่าเห็ดตับเต่าซ้ายบ่ บ่เป็นตามีอันนั้นแห้งโพด ออกซ้าย
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถามะกล้วยน้อย
ออกซ้ายบ่ออกซ้าย
ออกซ้ายนะจ๊ะ
ติ หกบ่นี่ไงพี่ติ๊กเขาพูพี่
พี่น้องกินน้ำปลามะกล้วยน้อยจ้า
เพราะเลือดเป็นนั้นมันเป็นปลาสาดแล้ว ปลาสาดนี่บ่มีเด้อมีแต่ปลาแบบนี้เนาะพี่ติ๊ก
จ้า
อืมแนมเบิ่งขวามื
บ่คักเลย เห็ดตับเต่าจ๋า เห็ดผึ้งทามจ้ะพี่น้อง
อย่างเข้ามากับพ่อเลย
หาทางไหนเพิ่นนี่
ขวาขวา
กว่า
อืมเลาะหิมมาพี่
มันมีอีกบ่เห็ด เข้ามาแล้วบ่
ยัง เออฮะ โอ้ย
ตอนนี้เข้ามาแล้วบ่
ดีตาข่อยยัง นี่ลิ้นขวานี่ยังบ่มียังบ่หา เดี๋ยวแม่เบิ่งก่อนเด้อ ฝากไปไว้เด้อ ขอแนมขอเพ่งเบิ่งคักๆกัน ไอ้ ใหญ่ปะ
ไปอีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง
อ๋อ
พี่น้องเจออีกแล้วดอกหนึ่ง
อ๋อ สวยๆ
อะ นะ
อ๋อสวยๆพี่ติ๊ก ไอ้นี่ได้ดอกนึงน้ำดาก
อ้าย อ้ายน้ำหีติ๊กนี่เอ๊ะอุ้ยโทษ
เอาโลด อ๋อ
จ้าพี่น้องดูล่ะ ได้แกงหนึ่งเลยเด้อ
เอาดอกน้ำหีดูน้ำดากดู
อะ
โอ้ย ตื่นเต้นเด้อ
บ่มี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 ดมีผ้าพี่น้องมาขุดอัน
เอามือง่ายเลยจ้ะ
มาขุดสมุนไพรไปเจอ
มีแต่เสียมเสียมว่าแม่นลืมหรอบ่
เพียงเสียมพี่น้อง
<laughs> โอ้ย
ข้าเจ้าเห็ดทีมเสียมจ้า
นี่หมองแรกคนก็ยากแล้วจะย่างลงไปเอา ว่าเลย
ทีมเสียมแล้วข้าจะหาเห็ด
บ่ถามหาคือแล้วเลย แม่เมื่อค่ะกันแม่
มีบ่เฮ้ย
ลองบังกัน อืมจะหม่นเข้าไปนั่นมาดาม ตอนบ่ายจะให้สาวหมดมาซ้ำเด้อ เฮาหาเบิ่งจังหน่อยก่อนโอ้มาดามแม่นบ่บ่แม่นแม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ เอาก็คือเหตุแท้
คุณหมอตาลายพี่น้อง
บ่แม่นโอ้ย มองแรกคุณว่าน้ำนี่ดิ มาเร็วมาเร็ว ผู้ใดน้ำเงาไหมผู้ใด ทางไหนผู้
ใส่
ผู้ใดโอ้ทั้งหมดสามสี่ดอกผู้ใด น้ำเงาไหมน้ำเด้อ ใช่แล้ว
ใส่
เอาขอแนมมาเห็นอยู่เด้ น้ำมูนี่น้ำมูนี่ ขอเห็นอยู่ อยู่ใส่ละ ขอบ่ได้ตาลายนะ
เอ้าใส่อยู่ใส่
เอาเลือกขอตาลาย
ไม่ใช่แต่ลายแล้ว
เออแต่อยู่น้ำเงาไหมดอกหนึ่ง ทั้งกลาง
อ้ายพี่น้องมาเริ่มเทิมงาม งามเด้อ
อุ้ยตาลายเด้อ
พี่น้องมึงดูล่ะ สวยงามจ้า
เอาไว้ตาลายเด้อ แน่มาจากไหนจังหวัดเห็ด
อ้ายพี่น้อง งามพี่เลิก
แต่พี่ติ๊กดอก
พูดอะ
อ๋อ
เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งทามจ้า โอ้ยเงยหยองเงยหยังจ้า
<laughs> ขอยแน่มานี่นึกว่ามีเห็ด <laughs>
ใบไม้จ้ะพี่น้อง
ใบไม้กับเห็ดสีเดียวกัน ไป เอาเอาเอา
เฮ็ดเสียมเฮียเลยเฮ็ดจะไหนไปที่นี่
อยู่ทางเขาโพน
หมดมานี่ก็ได้จ้า
อ๋อ เดี๋ยวมาส่องเบิ่งทางนี้ก่อน
ลาพี่น้องกันบ่เฮ้ย
บอบออย่าฟังละ หาอีกสักหน่อยก่อน
พี่น้องพี่น้องคิดว่าบอลหยังนี่ นี่บอลตึกกระดุงเด้อจ้า
ตึกกระดุง โมแมนโมแมนมองเอ็นเนาะ
ว่าแม่นบองเอ็นเด้อจ้า ทีมเสียมประเทศนี้พี่น้อง
นี่มองเก้าโพนมองแรกโพนเสียมเจ้า
โอ้ตัดต่ออยู่บนออม
บอเอายาวเลยมวนมวน โอ้โหเจอแหลงในชีวิตเด้อ มาหาเห็ดเผิงทาม
มาแล้วบ่
ยางยางยาง เข้าไปซ่องเบิ่งก็ได้ ตอนนี้ก็ได้แกงหม้อหนึ่งแล้วเนาะ
จ้า
จะหาเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนได้มาแล้ว แล้วจะให้สาวหมดมาซ้ำ เพราะว่าไทยนี่บ่ได้ตั้งใจ แนวใส่กะ <laughs> นายละตน
แล้วก็จะมีเหมือนกันซึ่งซึ่งดีเฮ้ย ซึ่งซึ่งเป็นกันนี่เลยจ้า แม่นหากใหญ่เฮียแล้วบ่
ใช่
หากใหญ่ยังอยู่บ่
อ๋อเหี่ยเบิดแล้ว
ฮะ
เหี่ยเบิดแล้วมาดาม
ยังกี่ต้น
ขาดเบิดแล้ว
ยังกี่ต้นหัน
เหลือสองบ่มีอัน บ่มีอันนั้นแล้วให้ไปขุดเอาไหมปะ ไปย่างหาสอบมันก็บ่เห็นแล้ว
อ๋อได้เห็ดบัดเห็ดหากใหญ่เฮียไปทีนี้ เอ้าได้ขุดหญ้าไหม
ฮะมาทางนี้รอบสุดท้ายเป็น เอาเสียมนะ
หาอันขุดหญ้าไหมบัดนี้
เออไปได้ขุดใหม่เนาะ เนี่ยเรา เข้าขนาดเสียไว้อยี่รถ
เป็นเสียมอยู่บ้านไหน
มองแรกเลย
เมื่อลาพี่น้องบ่
บอกอย่าฟ้าว ขวามือน่ะมาดาม ตรงไปเลย ตรงไปเลย
ได้ถิ่นเทียมนี่ใส่
ตรงไปอีก
นี่บักเดือพี่ โอ้บักอันนั้นบักอันนั้น
สมอ
บ่บักอัน บักแสง
เอามันอยู่หม่องใดล่ะ
บักแสงหนึ่งจ้ะ ต้นบักแสงอยู่นี่
เอา เสียมเขาอยู่หม่องใด
เสียมเฮียพี่น้อง
หม่องแรกที่ข้างคุณบอก ตรงไปดู
เวลาพี่น้องก่อนบอกบักแสงน่ะ
อาลาก่อนก็ได้นะถ้าเห็นแล้วจังทายมา
พี่น้องครับ มื้อนี้มาขุดสมัยมาขุดสมุนไพรแต่มาพ่อยเห็ดจ้ามึงดูแลได้เห็นงามงาม
ขายของอยู่
อ้ายเลิศๆพี่น้อง บอนตึกกระด้งจ้าบอนย้อนกระด้งจ้า
กูเมื่อย
อ้าย
ที่หาที่หาเหตุทาน
โรแมนติก and classic จ้า
ว่านี่สี่สิบคน
พอนั่งหม่องนี่
อ้ายกระเทยมาหาเห็ดพี่น้องมาพ้อกัน
คลิปเนี้ยก็ลงต่อเฮเซ ว่าไม่ได้ลงเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
พี่เซหม่องเฮ้ยเธอเอาเดี๋ยวสันมันออกอยู่บ่
สนามกีฬา
กีฬา
มันก็ต้องออกแล้วนี่มีออกเนาะ
ป้าไปเบิ่งป้า
อ้ายโรแมนติกจ้า
เอายายสิออกไปทางไหนรถเขาจอดอยู่ใส
เอาเอาจอดรถไว้อยู่นะรถมาดักไว้อยู่นะไอ้เดี่ยวที่รถมันก็อีแมน
เอาไอ้เสียงเขาจะไปทางไหนเจ้าขึ้นหนีจากไว้สัน
ขี่รถมาโลด
มาดักรถฉันบ่สู่ดอกเห็ดนะว่าซั่น
พี่ไปทางไหน
พี่พี่คำรถต่อจอดที่สายนี่บ่ พูด รถต้องอ้อมตาคือเก่า
แม่มาไปน้ำลูกแม่
จ้าจ้าจ้าจะถ่ายวิดีโอก่อนอ้าสาวงามของเราบ้านบาวาแสกจ้าไทยแสกแกพี่น้องสาวงามไทยแสกงามเด้อพี่น้องเอ้ยขาวจูนพูนคือแก้วคือยวนนี่เด้อไทยแสกพี่น้องเอ้ย
พี่เสียสัตว์
อ้ายโรงแรมแต่ผู้บ่าวมาเถิงแท้ล่ะสาวงามบาวาแสกของเราจ้าเลิศ
อันนี้ก็ซุปมาหาเห็ดเด้อจ้าซุปมาหาเห็ด
เลิศพี่น้องครับมื้อนี้มาขุดสมัยมาขุดสมุนไพรแต่มาพ่อยเห็ดจ้ามึงดูแลได้เห็ดงามงามเห็ดตับเต่าหรือเห็ดผึ้งทามจ้าพี่น้องครับฝากกดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งให้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้สวัสดีครับ